สวัสดีครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับฝนแรงครับ เราจะเข้ามาดูสวนทุเรียนเลยครับ พอฝนแรงครับ ว่าจะมีเจอเชื้อโรคอะไรมั่งครับ ทุเรียนเป็นโรคหรือเปล่าครับเพื่อนพี่ครับ เอาหาดูเลยครับเพราะว่าฝนตกชุกแบบนี้ครับ มักจะเป็นใบติดเข้าครับเพื่อนพี่ครับ เราเข้าหาเดินดูเลยครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับ ทำสวนทุเรียนครับ มีใบติดเข้าหรือเปล่าครับ หาสวนทุเรียนครับเวลาฝนแรงครับ รีบเข้าดูเลยครับเพื่อนพี่ครับ ว่ามีโรคใบติดเข้าเปล่าครับ เพราะว่าฝนตกมา สี่ห้าวันครับ พอช่วงฝนตกเราดูไม่เห็นแล้วครับ ต้องรอฝนแรงครับถึงจะเข้ามาดูได้ครับ ก็เลยพาเพื่อนพี่ พี่ๆที่ทำทุเรียนแล้วครับ เข้ามาดูครับ ว่ามีโรคใบติด เข้าเปล่าครับ นี่ครับต้นพวกนี้ไม่มีแล้วครับ สำรวจครับ ถ้าเกิดมีใบติดโรคใบติดเข้าครับรีบ พ่นยาลาเลยนะครับ เพราะฝนทางนี้ตกมากครับ โอ้นู่นครับเจอแล้วครับหนึ่งต้นครับเพื่อนพี่ครับ นู่นครับ นู่นครับเพื่อนพี่ครับเจอแล้วครับใบติดครับ ผมดึงให้ดูครับ นี่ครับ เห็นใบแดงๆไม่ไหม้นี่แหละครับใช่เลยครับใบติดครับ นี่ครับนี่ครับใบออกเน่าๆครับเพื่อนพี่ครับ เจอแล้วครับ ดูครับ นี่แหละครับเขาเรียกโรคใบติดครับเพื่อนพี่ครับ ทุเรียนนะครับดูครับนี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับเขาเรียกโรคใบติดครับเพื่อนพี่ครับ เรานั่นก็เอาออกครับเพื่อนพี่ครับดูครับก็จะเกิดเป็นฝอยๆขาวๆนี่ครับ นี่แหละครับ นี่ครับต้นนี้เป็นมากครับ นี่ครับ เห็นเป็นใบแบบนี้ครับเขาเรียกใบติดโรคใบติดครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับเวลาฝนแรงครับเราต้องเข้ารีบเข้ามาดูครับนี่ครับจะออกฝุ่นขาวๆนี่ครับ นี่แหละเขาเรียกใบติดครับ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนพี่ได้ดูได้ชมกันแล้วครับ วันไหนทำทุเรียนครับ บางทีก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ นี่ครับดูครับ จะออกฝุ่นขาวๆเลยครับถ้าปล่อยไว้ครับอาจจะเป็น โรคไอ้นี้ครับ นี่ครับ ดูครับ ราสีสีชมพูครับเข้าเลยครับ เอาออกเลยครับ นู่นนะครับ นี่แหละครับ เขาเรียก โรคราใบติดครับ เพื่อนพี่ครับ นู่นครับดูบนยอดครับ โอ้ต้นนี้เป็นบานเลยครับ นี่ครับฝนแรงครับรีบเข้ามาดูเลยครับสวนทุเรียนครับ อันนี้ผมพอเดินได้แล้วครับก็เลยออกมาถ่ายเพื่อนพี่ได้ดูได้ชมกันแล้วครับ บางทีเอาไปนั่นครับไปดูครับว่าเออสวนทุเรียน เป็นโรคนี้ไหมครับ เพื่อนพี่จะได้ดูได้ครับ นี่ครับ เจออีกต้นแล้วครับ ฝนชุกๆแบบนี้แหละครับมักจะเป็นโรคใบติดครับ อันนั้นก็เอาไม้ตีออกเลยครับแล้วก็พ่น ยาลาเข้าไปครับ ดูครับ เจอแล้วครับเจอสองต้นแล้วครับ นี่แหละครับเห็นฝนตกชุกๆครับ ดูครับ นี่ต้นที่สองแล้วครับ พอฝนแรงครับเพื่อนพี่ครับรีบเข้าดูเลยครับ ดูครับที่เขาเป็นนะครับ เพื่อนพี่ที่ทำทุเรียนกันใหม่ๆครับ ผมเลยพาดูครับ ทุเรียนเป็นโรคพาฝนชุกจะเป็นโรคแบบไหนครับ ไปครับ หาดูต้นต่อไปครับ พอเดินได้ครับก็เลยมา ถ่ายคลิปให้เพื่อนพี่ๆได้ดูครับว่าทุเรียนจะมีโรค หลายอย่างครับ นี่แหละครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับปล่อยไว้จะเป็นราสีชมพูทันทีแล้วครับครับเพื่อนพี่ครับได้ดูได้ชมครับ